แล้วก็ นี่แล้วก็เก็บมาครับกันอีกแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับเซิร์ฟ heroserver นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่ผมจะทำ นะจะเล่นครับ นะก็คือ แล้วเราก็เปลี่ยน skin ให้เหมาะกับเกมนี้มากเลยครับแล้วกัดมึงอยู่ไหน ไอ้ฮันมึงอยู่ไหน กัดมึงอยู่ไหน นะครับ skin ผมก็ตอนนี้ทำเป็น Winter
โซดิเยอร์
Soldier นะครับ ผมขอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไป มาต่อเลยนะครับแล้วคุณกัตก็คือกัปตันอเมริกานั่นเอง
ว้าวจะตกแล้ว
อเมริกาเผาขน <laughs> นะครับเดี๋ยวเราค่อยลงถ้ำนะครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับแล้วผมก็เดี๋ยวผมจะลงใช้ minimap ใน MCPE นะครับเพื่อ โลกสายย่อ โลกสายย่
เอายอดยอดยอด
อย่อเอาย่อย่อย่อ
ยอดยอดพี่อะใช้เวลาเนี่ย
ครับเดี๋ยวผมจะย้ายมาตรงนี้นะครับย้ายมาให้หมด <laughs> นะครับ
โอ้ยเจ็บ
ตอนนี้คุณกัสครับคุณตัดต้นไม้ไปนะครับก็คือผมกับกัสนะครับตอนเช้าผมจะให้กัสดูแลผมให้นะครับ ส่วนตอนกลางคืนเดี๋ยวผมดูเองครับเพราะผมมี night vision ตลอดกาล ไม่มีวันหมดนะครับนี่
อยากได้ใย spider สองอัน
ยังไง
เอาเดี๋ยว
นี่ไงครับโอ้โห
พากันเป็นมือเซียนตกปลา
ไม่เอาครับเดี๋ยวคุณหาเองตอนกลางคืนครับเดี๋ยวผมช่วยหา ผมนี่ระดับ Winter Soldier แล้ว ครับแต่หน้ากาก
โกงแล้วนะคะ
ไม่ใช่นะครับหน้ากากนี่ไม่ใช่กันเลยนะครับเพราะเราไม่มีหน้ากากกันครับ
ปกติ Winter Soldier จะ
ใส่หน้ากาก
ใช่แต่
แต่ก็มีภาคใหม่
คนนี้เขาไม่ได้ใส่
นะครับ
ครับ
ผมจะเปิดให้ดูเลยเนี่ยมีแต่มี
คุณอยากซ่าเขาไม่ได้ใส่นะครับ
นะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณกัตนะครับเนี่ยตัวขาวๆที่เดิน เดินกันอยู่นะครับส่วนตัวเขียวๆนี่น่าจะเป็นอาหารนะครับผมก็ไม่แน่ใจ
เป็นไรมากปะ
เป็นมากเลยนะครับเดี๋ยวขอตัดคลิปอีกรอบนะครับ สวัสดีครับก็มาต่อกันเลยเมื่อกี้ผมต้องกดแท็กเพื่อขึ้นมาหากัดนะครับ
ตอนแรกว่ากะจะบินแต่พอนึกมานึกอีกทีอ้าวมันกดแท็กได้นี่หว่าก็เลย
ไอ้เหี้ยลืม
เราก็เลยไม่ได้โกงกันเลย
ไม่ได้โกงนะครับก็คือใช้วิธีการกด
คือไม่ได้เสียของนะครับ
นะครับเซิร์ฟนี้อย่าเข้าใจผิดคุณมีมาให้ผมแค่ 16ผมปิดแผนที่ไปก่อนนะครับเพื่อ
อย่าเข้าใจผิด อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ครับ
ความไม่บังตาบังหูบัง หมี
แบงค์น
เฮ้ยฝั่งนี้มีเหล็กนี่ว่ากัด
เดี๋ยวก็มาขุด
เฮ้ย เนี่ยกูอะคือวิญญาณ Winter Soldier เว้ยกูเห็นในความมืดได้มึงต้องเอานะมาให้กูเอา pickaxe มาให้กูเดี๋ยวกูขุดออกให้หมดเลย
เอาไปให้กัดด้วย
กูเจอแร่กูเจอเหี้ยอะไรกูขุดออกให้หมดเลยตอนเนี้ย
แต่จะบอกคำเดียวก็เจอก่อนพี่หยางอีกแต่รู้ว่าทำไมเราถึงบอกพี่หยางอย่าไป
ขอหินขอหิน ขอหิน
แป๊บนึงเดี๋ยวไปขุดให้
แล้วมึงก็โยนมานะเดี๋ยวกูขุดให้ เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อมันไม่ใช่ถ้ำนี้ไม่ใช่เหรอวะ ผิดถ้ำเปล่า
ไม่ใช่จะมาขุดหินให้
อ๋อ ย่อย่อย่อเอาย่อย่อ ครับตอนนี้ ไอโย เนี่ยกำลังขึ้นไป ถ้ำอยู่ตรงไหนวะกัด จำทำได้ป่าวว่าถ้ำอยู่ตรงไหน กูจำได้อยู่ตรงนี้เลย โอ้ถ้ำนี้ลึกน่าดู
เสีย
หืม
เอาที่ขุด
กำลังเดินออกไปครับพี่ มาเอามา โอเค ผมจะทำมัน เหมืองมันสำปะหลังอะไรเนี่ย
อ้าว
ใช้ใครขุด
อย่าง เดียวอ่ะขอแค่สองอัน
เอาไปเลย เนี่ยเหลือให้เหลือเฟือ
งั้นค่อยแบ่งกันก็ได้พอกันขุดมาได้แค่อันเดียว
กัดไม่มี night vision หลังจากนี้เดี๋ยวพี่จัดการเอง ถอยดิเอาถอยมี night vision เหรอกัด
เปล่าแต่ที่รู้กันมองเห็นได้
กดไว้ชัวร์เลย ผิดปรับไบเป็นธรรมดาครับทุกท่าน เขาบอกให้ปรับไบเป็นธรรมดาพี่ไม่ได้ปรับไว้แรงขนาดนั้น ปรับไบธรรมดาครับปรับไบธรรมดา
อย่าตี
ปรับไบธรรมดาครับ ปรับไบธรรมดาด่วนนะครับตอนนี้
กูปรับไว้ธรรมดาเท่าไหร่กูก็มองเห็นอยู่ดีอ่ะ
ใช่ก็มึงใช้แสงนี่ว่ะ แต่ลึกกว่านี้มึงไม่สามารถมองเห็นได้เถียงไหม นอกจากมึงต้องใช้ night vision อย่างเดียวเว้ย กูลึกกว่านี้ได้นะเว้ย กูไปลึกแล้ว โอ้กูลืมไปกูมีสายตาเอ็กซเรย์ แต่เกรียนไปหน่อยกูไม่ใช้ แม่งไม่เห็นเหล็กเว้ย โดนกูปล้นหมดแล้วตอนนี้
เฮ้ยหวัดดี
เฮ้ยหวัดดีอะไรตรงนี้เล่าของกูตรงนี้
เฮ้ยกูเจอแกะ
จัดการครับ อย่าแย่งเหล็กผมนะ
จะบอกไอ้กันว่าอย่าเพิ่งฆ่าแกะเลยเดี๋ยวเราค่อยมาตัดขนมันก็ได้นะถ้าตัดขนมันจะได้เยอะกว่าเพราะตอนนี้เราก็ได้มีเหล็กกันเรียบร้อย
ใช่ กูหาไม่ได้เยอะเท่ามึงอะเด็กมึงอะแย่งกูทุกรอบเลย
ใครเจอเหล็ก
กูอะเจอก่อนกูเจอตั้งแต่ตรงทางหน้าบ้านเราแล้ว
ตรงไหน
แต่กูไม่บอก เว้ย
ตอนแรก
อุ้ยอย่างเยอะไอ้เหี้ยตรงนี้อย่างเยอะเลยครับ
อ๋อ ตอนแรกที่กันเจอแกก็ไม่ได้บอกพี่อะ
แต่ห้ามแย่งนะ ห้ามแย่งนะ
อ้าว
ห้ามแย่งห้ามแย่งไปหาที่อื่นเอาเอง ตรงนี้เหล็กเยอะแต่ห้ามแย่ง
บอกให้แบ่งพี่ยังบอกเออแล้วแม่งก็ลืมเลย
ก็บอกให้แบ่งไงแต่เอาของตัวเองที่ตัวเองได้อะ อย่าตามลงมาเชียวไอ้กากหาเองไม่เป็น นี่เก็บมา เจอแต่เหล็ก ชีวิตดีดี มี32ก้อนแล้วกู
ก็ใช่ไงมึงโกงในวิชั่นไง
ตอนนะ กูต้องเจอทั้ง creeper กูต้องเจอทั้งตัวอะไร มึงคิดดูให้ดีก่อนที่จะมาด่ากู
เดี๋ยวจะบอกอยากจะบอกว่ามึงปิดมอนอยู่
ลืมเปิดมันอีเชี่ย
ไอ้เหี้ย
ผมจะปรับ
พูดเองแม่งไม่ได้เป็นเองเลยแบบ
ผมจะเปิดมอนให้สุดเลยนะครับก็คือ ไอ้ห่าน
ย่อย่อย่อ
เอาย่อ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 อาเจ
เลิกคุยสัตว์
เลิกคุยเลยซ้ำนี่มันเล้าหมูนี่หวะ เฮ้ยเลี้ยงหมูได้วะในนี้ เฮ้ยแม่งเลี้ยงหมูได้วะ ขุดดินใหม่กันดิคุณจะกั้นบล็อกไว้ อีกครั้งข่าวไอ้ห่าน มึงจะขุดออกทำไมถอย
อะไร อันนี้กลัวมาวาง อย่างหน่อยนิดหน่อย
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยหมูจะออกมา
เอื้อ
หมูจะออกมาเข้าไปโอเค
มันจะตายพวกมึงเนี่ยแหละโอ้โห
ขอโทษ
เมื่อกี้ตีเล่นเอาไม่ยั้งเลย
เทอราโฟมาไงไม่เคยได้ยินเนี่ย
แม่งเล่นตีกูไม่ยั้งเลยมันจะ
ต้องเปิด minimap แล้วตอนนี้บ้านเราอยู่ตรงไหนคุณกัสจำได้ไหมครับ
กัดอยู่ตรงนี้ตรงบ้านเลย
จริงเหรอ
เนี่ย
เดินผมกำลังเดินตามคุณด้วย minimap
เนี่ยตัวตี
เย่ กลับมา การครับคุณมีไม้เยอะใช่ไหมครับคุณไปขนไม้มาเยอะๆเลยเดี๋ยวผมต่อทางลงไปข้างล่างนี้ได้ และคราวนี้เราจะแบ่งกันจริงๆแล้ว
แบ่งทุกอย่างเพราะว่าอันนี้คือ
เทียน มึงโยนมึงไปคราฟไม้มานะแล้วก็โยนบันไดลิงลงมาให้กูหน่อย รู้จักบ้าบันไดลิงอะ
บันไดสลิงใช่ไหม
ลิง
แค่ บันไดลิง
ใช้หินแบบใช้เหล็กแบ่งกันปะ
แบ่ง
มึงอะไม่ต้องคราฟชุดเกราะเหล็กเพราะว่าตอนเช้าอะแม่งไม่มีที่อะไรอยู่แล้ว
ไม่ก็ตายหาอยู่แล้ว
ใช่ไม่ต้องคราฟหรอกมั้ง จะมึงทำดักเหล็กไว้สองอันดักเหล็ก
ดาบเหล็ก
ดักเหล็กเลยนะครับดักเหล็ก
จะเอาแค่ไม้กับดาบแค่นั้นแหละ
อะไรไม้
ไม้กับดาบ
อะไรคือไม้
เอ้ยเอาที่ขุดมะเอ้ย
ที่ตัดไม้
เดี๋ยว
เมาแล้วมึง
สมองกูเบิร์นไปหมดแล้ว
มันไปแล้วตอนนี้สมองมันไปแล้ว เชี่ยตกสัตว์เอ้ย ทางลงมาได้อย่างดี ได้แล้วครับตอนนี้ ผมเดี๋ยว
เขียงเตรียมรอรับ
รอเฮียอะไรวะ มึงโยนลงมาเลยมึงจะโยนอะไรมึงมามึงก็โยนมา ปี๊บ
บันได
ไหนวะ อ๋อกูเจอละ24อันเองกากเลย ครับมาน้อยไปเว้ย
จะเอาเยอะแค่ไหนล่ะ
ล้อเล่นไอสัตว์แม่งโคตรเปลืองเลยมึงจะมาค้าอะไรตอนนี้วะ มึงก็เห็นอยู่ว่าบันไดแม่งเต็มแล้วลงถึงข้างล่างแล้ว
ก็ไอตอนที่กูค้าเสร็จอะมึงดันทำเสร็จพอดีไง เข้าใจไหม
ใช่ กูกำลังขุดเหล็กอย่างสบายใจเลยเนี่ย50กว่าข้อแล้วตอนเนี้ย50 51 52โอ้ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดอีกเหรอ
53 54
มันจะเยอะไปไหนเนี่ย
ยังไม่หมดนะ
เฮ้ยสไปอยู่ข้างบนเลย
ฮะ
สไปอยู่ข้างบน
มึงจัดการเลย55 56 57ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเยอะเลย7แล้ว57แล้ว57แล้วเย่เย่57แล้วเว้ย
และอาหารจะใกล้ๆหมดแล้วด้วย
ก็คุณก็หาอาหารเองสิครับไม่ใช่หน้าที่ของลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่อย่างผม
อ่ะพี่ตายหา
ใครแม่งเปิดเสียงวะ ครับ ที่เราอาจจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่เป็นของที่สกิททีวี ซึ่งดังไปหน่อยนะครับผมเปิดทีวีดูไว้บนทีวีนะครับ คุณเคยดูไหมคุณครับ เคยเปิดดูบนทีวีดูปะ ที่บ้านคุณอะ มีแบบผมปะ
เคย และมันก็ได้สนุกมาก
ได้ความสนุกและเร้าใจ โอ้เยโอ้เยใช่ไหม เจอ
วันนี้เลิก
กูนี่งงเลย กัดครับ ผมได้ทำการจะแบ่งเหล็กให้คุณก่อนที่ผมจะตายภายใน5 วิ ขอโทษนะคุณกัด ชีวิตแม่งต้องเอาไว้รอดเว้ย ต้องเอาให้รอด
พี่อ่านทำไม
กูจะรอดแล้ว กูเจ็บกูร้อน โทรฟอร์เมอร์เอาหายแล้ว นะเปิดเป็นขีดสุดท้ายมา
ตัด
กูได้เหล็กมา5 อันแล้วกูจะสั่งเสียให้มึง เล่าเรียนต่อไป
ยังไงกูงงกับมุก
อุ้ยเหี้ยเจ็บสัตว์
กูงงกับมุกมึงจริงๆ
มึงไม่ขึ้นมาเหรอกูทิ้งเหล็กไว้ให้มึง5 อันอะ
อ่ะจริง
เออขึ้นด่วนเลย
เครียดแล้วว่า
ขึ้นขึ้นขึ้น
เพื่อกูตาย
มึงเจอเหล็กปะเอ้ยมึงเจอถ่านปะ
เจอเยอะเลย
จะเก็บถ่านไว้เยอะๆเลย มึง
เพราะถ่านคือตัวสำคัญของเรา
ถ้าไม่มีถ่านนะครับก็คง
ไปชิบหายแน่
มึงทำไอ้นั่นแยกกับกูได้ป่ะเตาเผาคนละอันกัน ได้ปะ
ก็ทำเตาเผาไว้อันหนึ่ง
ทำ2 อันเลย
อันนั้นของกัน
เออได้ทำแยกกันเพราะว่าพี่จะยัดบล็อกเข้าไป24บล็อก
สัตว์จะ
64ดิ64 บล็อกเลย
เอาไปทำอะไรเยอะแยะ
เหล็กนะ64หนึ่งชุดอะ แล้วก็64กับอีกหนึ่งกับอีก5อัน
กูนี่เลิกพูดเลย
หนึ่งชุดกับอีก5บล็อก ที่กูทิ้งไว้ให้มึงในกล่อง
กูนี่เลิกพูดกับมึงเลยสัส
กูแบ่งให้มึงแล้ว5ก้อนอยู่ในกล่อง
อย่าง
ฮะ
เมื่อกี้คิดในใจ เลิกพูดกับอย่างเลย
<coughs> ทำไมวะ
ไอ้สัสตั้งแต่ที่มึงบอกมาเลข64อัน
ก็นี่ไงมึงดูดิจริงวะ
แม่งเอามาเยอะอะไรขนาดนั้นวะ
อ่ะกูขอตู้นี้นะตู้ที่เผาแล้ว โอเคได้แล้วกัด ของกูไฟเปิดแล้ว เก็บเหล็กไว้ในก้อนไว้กล่องให้
นี่ก้อน
ในก้อน
อะไรก้อนอะไร
กูนี่ระดับ Winter Soldier แล้วขอกระทืบมันหน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมตัดไปสักพักนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันใน
เดี๋ย ว
part ที่2นะครับก็คืออยู่กับน้องหมู ที่ต้องการความอบจากพ่อแม่ น่าสงสาร สงสาร มันตก
ไอสัตว์มันหยัดไล่สัตว์
ไอ้เหี้ย แม่งตกหลุมตายแล้วอะ <laughs> แม่งตกลงไปในเหวเราตายอะ ขอบคุณสำหรับเม็ดเวลนะนายจะมาเป็นตัวเดียวกับเรา มึงทำอะไร
กูฆ่า เรียกว่ากูเจอแม่มดว่ะ
เจอแม่มดมึงเอาน้ำยาอยู่มาให้กูด่วนเลยแค่นี้นะครับจบคลิปแล้ว
ทำไมอะ